สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับใหม่และร้านไลน์คาร์ของเราอีกเช่นเดิมนะคะ มาพบกับใหม่ก็ต้องมีรถสวยๆเข้าใหม่กันอีกแล้ว และคันนี้นะคะ เป็นแบรนด์หลักเจ้าตลาดนะคะ ที่ขึ้นชื่อว่าเครื่องแรงช่วงล่างแน่น และคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 90,000 กิโลเมตรเท่านั้น และความพิเศษของคันนี้นะคะ อัปเกรดช่วงล่างมาให้อย่างดี ติดกันโคลงด้านหลัง และติดตั้งโช้คของ Profender มาให้ถึง 4 ต้นเลย และราคาก็สุดพิเศษมากๆ เช่นกัน ก่อนอื่นไปชมพรีวิวภายนอกภายในตัวรถกันเลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Fortuner 2.8V เป็นรุ่นท็อปสุดขับ 2 มาในปี 2017 และความพิเศษของคันนี้นะคะ เลขไมล์น้อยเลขไมล์อยู่ที่ 90,000 กิโลเมตรเท่านั้นไอตัวรถเป็นสีน้ำตาลสีนี้บอกเลยว่าเป็นสีที่สวยและหายากมากๆ และความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือนะคะเขาอัปเกรดช่วงล่างมาให้อย่างดีเลยนะคะ ลูกค้าได้คันนี้ไปบอกเลยว่าไม่ต้องทำอะไร ติดโช้คนะคะมาให้ถึง 4 ต้นของ Profender เลยนะคะ ติดตั้งกันโคลงด้านหลังมาให้ทำให้นะคะรถขับดีขับนุ่มนะคะ ช่วงล่างแน่น และมาพร้อมราคาสุดพิเศษมากๆ ราคาเพียง 799,000 บาทเท่านั้น เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 13,000 บาทต่อเดือนเท่านั้น และออปชั่นภายนอกภายในคันนี้จะเป็นยังไงเข้ามาชมกันเลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ อย่างที่บอกได้ตัวรถเป็นสีน้ำตาล สีนี้เป็นสีที่สวยนะคะ สี rare item สีหายากมากๆในตลาดนะคะ ดีไซน์เขาก็สวยโฉบเฉี่ยว กระจังด้านหน้านะคะ เป็นสีโครเมียมแบบนี้เลย ส่วนของไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ เป็นแบบ bi-beam LED แล้วนะคะ ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ เป็นคิ้วโครเมียมแบบนี้เลย ดูสวยๆหล่อๆนะคะ ตัดกับสีน้ำตาลดูสวยลงตัวมากนะคะ ริ้วรอยการใช้งานถือว่าน้อยมากๆนะคะ ใครหาอยู่บอกเลยว่าต้องรีบจับจองเลย และในส่วนของล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กอลอยนะคะ ขอบ 18 สเปคเดิมจากศูนย์เลยนะคะ ให้ดูเลยสภาพใหม่มาก น่าใช้มากๆ และติดตั้งโช้คนะคะของ Profender มาให้ทั้งหมด 4 ต้นเลยนะคะทำให้ช่วงล่างแน่นหนึบนะคะ เกาะถนนเป็นอย่างดี ในส่วนของ กระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นมีไฟเลี้ยวปลายกระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ มีคิ้วกันสาดนะคะ มาให้พร้อมใช้งาน มีชายบันไดนะคะ นี่เลยสามารถขึ้นลงได้สะดวกสบายนะคะ มือจับนะคะเป็นสีโครเมียมนะคะ มาพร้อมระบบ push start แล้ว และคันนี้นะคะยังได้ดิสเบรกทั้งหมด 4 ล้อ ด้านท้ายนะคะ ดีไซน์สวยไม่แพ้ด้านหน้า ได้ไฟท้ายเป็นแบบ LED นะคะ เสาอากาศแบบครีบฉลามนะคะ และฝาท้ายนะคะเป็นระบบไฟฟ้าแล้ว และคันนี้นะคะนี่เลยมีสัญลักษณ์ 2.8 เป็นเครื่องยนต์ 2.8 เป็นรุ่นท็อปสุดขับ 2 มาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าแล้วนั่นเอง สะดวกสบายมากๆนะคะ ต่อการใช้งาน และอย่างที่บอกนะคะ เราอัปเกรดช่วงล่างนะคะมาให้นะคะ ติดตั้งกันโคลงนะคะทำให้นะคะรถไม่โคลงเคงนะคะ ไม่สั่นนะคะทำให้ช่วงล่างแน่นหนึบนะคะ ขับดีขับสนุกไปอีกนะคะ เรามาเริ่มจากคานด้านหลังนะคะ ให้ดูเลยน็อตเดิมๆนะคะ ไม่มีขันไม่มีขยับเลย เรารับประกันเลยนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะคะ มีเล่มโอนได้ 100% นะคะ ลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะ หรือลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ สามารถดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจเลย ด้านในนะคะโห สภาพใหม่มาก สภาพสวยมาก ดีไซน์เขาสวยมาก เบาะแบบใหม่มาก ได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ และตรงนี้นะ มีถาดวางของนะคะมาให้ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ ใครหาอยู่ Fortuner นะคะ ราคาสบายกระเป๋าแบบนี้ คันนี้ราคาเพียงแค่ 799,000 บาทนะคะ ได้เลขไมล์เพียงแค่ 90,000 กิโลเมตรเท่านั้น น่าใช้ และออปชั่นภายในตัวรถจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือภายในนะคะของรถคันนี้สวยมากๆ มาพร้อมกุญแจรีโมทแบบนี้ ดีไซน์สวยมากนะคะ แล้วเขาเป็นระบบ push start แล้วนะคะ เพียงแค่เหยียบเบรกและกดปุ่มเท่านี้เลย ง่ายดายมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากเบาะนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ สีสวยมาก รุ่นท็อปสุดก็ต้องได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนั่นเอง แผงประตูนะคะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะคะ ตัดกับสีโครเมียม ดูสวยลงตัวมีสไตล์ คอนโซลด้านหน้านะคะ ได้เป็นสีดำนะคะ ริ้วรอยการใช้งานบอกเลยว่าน้อยมากๆนะคะ ในส่วนของหน้าจอ ได้หน้าจอระบบสัมผัสอย่างดี สามารถฟัง FM AM ได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ มี Map Navigator นำทางนะคะ ออปชั่นมีเดียมาให้ครบครัน ได้เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ เกียร์อัตโนมัติ และคันนี้มีช่องเสียบ USB นะคะ Power Outlet มาให้ ครบคันแล้วตรงนี้เขามีช่องวางแก้วมาให้เป็นลายไม้นะคะ รุ่นท็อปเขาจะได้เป็นลายไม้นะคะ การขับขี่นะคะ ระบบการขับขี่ก็มีมาให้ มีการลื่นไถลนะคะ มีโหมด Eco Mode นะคะ Power Mode และมีช่องนะคะ เก็บของมาให้ สามารถจุของได้เยอะมากๆนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 90,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าเลขไมล์ใช้น้อยมากๆ ได้พวงมาลัยหนังมัลติฟังก์ชันนะคะ มีลายไม้ตกแต่งมาให้เพิ่มความหรูหรา มีสไตล์นะคะ มาพร้อมเกียร์ Paddle Shift นะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ มีระบบ Cruise Control ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ และตรงด้านหน้านะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าก็สามารถเปิดได้จากทางด้านหน้านี้ได้เลยนะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า และคันนี้นะคะรถดูแลศูนย์นะคะเพิ่งถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาเลย ลูกค้า ได้ไปก็ใช้ได้อีกหมื่นโลเลยนะคะ สะดวกสบายมากได้รถสวยนะคะ ประวัติดีและ ด้านในห้องผู้โดยสารนะคะ สภาพใหม่ไม่แพ้กัน บอกเลยว่าคันนี้คือแบบ สภาพใหม่มากลูกค้าให้ดูเลย เบาะแถวที่ 3 นะคะ โหเหมือนไม่ได้นั่งเลย ไม่มียับมาเลยนะคะ ไม่มีรอยเลย ใช้ยังไงก่อนนะคะ และสามารถปรับเบาะนะคะ แล้วก้าวขึ้นไปแถวที่ 3 ได้ง่ายดายมากนะคะ นี่เลยให้ดูเลย เบาะ โอ้โหใหม่มีที่นะคะ เท้าแขนนะคะ มีช่องวางแก้วให้นะคะ2ช่องสะดวกสบายมาก ภายในกว้างขวางนะคะ ลูกค้าดูไม่แบบคับแคบเลยนั่งสะดวกสบายนะคะ และนี่เลยสามารถปรับไฟได้จากตรงนี้นะคะ ไฟเพดานนะคะแอร์ก็สามารถปรับได้ทางด้านหลังนี้ได้เลยนะคะ พัดลมแอร์นะคะ ปิดฝ้าเพดานนะคะ สะอาดตามากไม่มียันนะคะ ไม่มีสิ่งขีดข่วนเลย เจ้าของเดิมนะคะ ดูแลรักษาดีมาก ดูเลย ภายในกว้างขวางไม่มีริ้วไม่มีรอยนะคะ มีช่อง power outlet นะคะ มีนี่ ที่เสียบปลั๊กไฟบ้านสะดวกสบายมากนะคะ เวลาไปต่างจังหวัดเสียบชาร์จแบตได้เลย และคันนี้ราคาพิเศษมากราคาเพียง 799,000 บาทเท่านั้น ได้รถสวยๆนะคะ คุณภาพดีแบบนี้บอกเลยว่าน่าจับจองมากๆ และห้องเครื่องคันนี้จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือห้องเครื่องของรถคันนี้นะคะ ให้ดูเลยแผ่นเพจแผ่นมอกนะคะ มีอยู่ให้ครบคันนะคะน็อตเดิมนะคะ ไม่มีขันไม่มีขยับฝากระโปรงนะคะ สภาพใหม่มาก และคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เป็นเครื่อง 2.8 ลิตร หรือ 2,800 ซีซี หรือ 177 แรงม้านะคะ เครื่องยนต์ใสสะอาดนะคะ ไม่มีของเหลวรั่วซึมแต่อย่างใดเลย ลูกค้าได้คันนี้ไปนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน และบอกเลยนะคะว่าใครสนใจอยู่ บอกเลยว่าต้องรีบจับจองมากๆนะคะ มาไวไปไว และคันนี้ราคาสุดพิเศษมาก ราคาเพียง 799,000 บาทเท่านั้น ได้รถสวยๆนะคะ ไมล์น้อยนะคะ ไปใช้และอัปเกรดช่วงล่างมาให้อย่างดี ได้ไปนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาท ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 13,000 บาทต่อเดือนเท่านั้น ผ่อนได้สูงสุดถึง 7 ปี ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79% และสำหรับซื้อสดนะคะ ซื้อสดเราก็ไม่บวกแวตฟรีค่าโอน สำหรับลูกค้าที่อยากเข้ามาเยี่ยมชมที่ร้านนะคะ สามารถเข้ามาได้เลยทุกวัน ไม่มีวันหยุดร้านเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น และร้านเราก็หาง่ายมากๆนะคะ อยู่ห่างเซ็นทรัลเวสเกตเพียง 5 นาที อยู่ติดกับโลตัสไทรน้อยอยู่หลังโลตัสเลยนะคะ ลูกค้ามาไม่ถูกสามารถ search นะคะใน Google Map คำว่า ไลออน คาร์ รถมือสองตามที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนี้ได้เลย และสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเข้ามานะคะ เราก็มีบริการไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารถึงที่บ้านและที่ทำงานเลย และเมื่อผลไฟแนนซ์ผ่านไม่สะดวกเข้ามารับรถ เราก็มีบริการจะส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเช่นกัน และเรามีช่องทางการติดต่อไว้ให้มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line หรือ TikTok หรือเว็บไซต์ ลูกค้าสามารถทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกนะคะ สามารถวิดีโอคอลนะคะ ดูรถได้ทุกซอกทุกมุมเพื่อเป็นการตัดสินใจได้เลยนะคะ และก่อนส่งมอบเราก็จะทำความสะอาด ล้างขัดเคลือบสีพ่นยาฆ่าเชื้อก่อนส่งมอบทุกครั้ง ลูกค้าก็จะได้รถสวยๆคุณภาพดีแบบนี้ไปใช้ และวันนี้นะคะ ใหม่รีวิวรถคันนี้เสร็จแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ